ก็สวัสดีครับ วันนี้อยู่กับช่อง พี ดี Auto Car กันอีกเช่นเคยครับ วันนี้เรามากับเจ้า ISUZU D-Max รุ่น SLX ครับ เป็นรถกระบะสี่ประตูตัวเตี้ยปี สองพันเจ็ด ครับ ราคาเพียง หนึ่งแสนหกหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ มาดูรายละเอียดตัวรถคร่าวๆกันเลยนะครับ โดยเริ่มจากที่ด้านหน้า ด้านหน้าคันนี้จะได้เป็นโคมไฟแบบข้าวหลามตัดครับ หลอดไฟหลักจะได้เป็นหลอดลูกแก้วโปรเจคเตอร์ครับ ส่วนไฟสูงจะเป็นหลอดฮาโลเจนปกติครับ และในส่วนของกระจังหน้าได้เป็นกระจังหน้าลายสี่เหลี่ยมครับ เป็นสีโครเมียมขนาดใหญ่ครับ พร้อมโลโก้ Isuzu สีทองตรงกลางครับ ถัดลงมาครับ มีไฟตัดหมอกติดตั้งมาให้ เป็นไฟตัดหมอกทรงกลมครับ สว่างใช้งานได้ดีครับ มาต่อในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ คันนี้ใส่ครอบกระจกมองข้างมานะครับ มีไฟเลี้ยวภายในโคมครับ กระจกรอบคันติดฟิล์มกรองแสงมาแล้วเรียบร้อยครับ อีกทั้งยังติดตั้งคิ้วกันสาดมาให้ทั้งสี่บานครับ สามารถป้องกันฝนสาดได้เป็นอย่างดีนะครับ สภาพสีรอบคันดูดีสวยงามครับ อาจจะมีริ้วรอยบ้างตามการใช้งานครับ แต่เป็นสีเดิมติดรถโรงงานแน่นอนครับ ในส่วนล้อได้เป็นล้อแม็กอัลลอย เป็นล้อแม็กของรุ่น หนึ่งจุดเก้า นะครับ พร้อมยาง เอ ที จึงทำให้รถดูสูงขึ้นเล็กน้อยครับ สภาพยางยางดีทั้งสี่เส้นครับ สามารถวิ่งทางไกลได้ครับ ใช้งานต่อได้อีกยาวๆ ในส่วนของมือจับประตู คันนี้จะเป็นแบบสีโครเมียมนะครับ และบันไดข้างของรุ่นนี้ไม่มีติดตั้งมาให้ครับ แต่สามารถติดตั้งเพิ่มเองได้ครับ มาต่อในส่วนของด้านท้ายครับ ด้านท้าย ไฟท้ายได้เป็นไฟท้ายเดิมโรงงานติดรถครับ สภาพดี สวยใส ไม่มีแตกร้าว ส่วนไฟเบรกดวงที่สาม ติดตั้งบริเวณหัวเก๋งเช่นเคยครับ และคันนี้กระบะติดตั้งแม็กไลเนอร์มาให้เรียบร้อยครับ พร้อมหูยึดจับสิ่งของ สี่ จุดครับ กันชนท้ายเป็นกันชนโครเมียมครับ กันชนเดิมติดรถจากโรงงาน มาในส่วนของเครื่องยนต์นะครับ คันนี้ได้เป็นเครื่องยนต์ดีเซล common rail สองพันห้าร้อย ซีซี อัดอากาศด้วยระบบเทอร์โบอินเตอร์คูลเลอร์ครับ สภาพห้องเครื่องยังสวยใสนะครับ เครื่องดีสามารถวิ่งทางไกลได้ครับ มาชมในส่วนของภายในกันต่ออีกเล็กน้อยครับ ภายในคันนี้จะเป็นโทนสีดำครับ สภาพสวยสะอาดครับ พวงมาลัยได้เป็นพวงมาลัยสีก้านครับ พร้อมโลโก้ Isuzu ตรงกลาง ในส่วนของเกียร์ได้เป็นระบบเกียร์แบบธรรมดา ห้า สปีดครับ เกียร์เข้าง่าย เข้าชิดทุกเกียร์ครับ ในส่วนของเบาะได้เป็นเบาะหนังสภาพดีครับ ประตูเปิดได้กว้างขวาง ขึ้นลงสะดวกครับ ภายในกว้างขวาง นั่งสบายครับ รถคันนี้จอดอยู่ที่จังหวัดฉะเชิงเทราครับ หากท่านใดสนใจ สามารถติดต่อกับผู้ขายได้โดยตรงครับ โดยจะมีเบอร์โทร รายละเอียดการติดต่ออยู่ตรงคำอธิบายด้านล่างคลิปครับ และที่สำคัญ ท่านไม่ควรโอนเงินก่อนทุกกรณี ท่านควรไปดูรถตรวจสอบเอกสารด้วยตัวท่านเอง ก่อนทำการตกลงซื้อขายครับ ด้วยความปรารถนาดี จากช่อง พี ดี Auto Car สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ